สวัสดีที่สุผู้สุคนกับผมก็สิมาตามแนวทางของช่างคมกันต่องวดเนาะพี่น้องเนาะเอากันต่อเลยพี่น้อง เข้าแตะเลขวิ่ง 7 กับ 8 เข้าแตะเลขวิ่ง 7 กับ 8 เลขจังใดจังมาออก 87
ว่า
เลขออก 87
ทั้งล่างทั้งบนเลย
ถูกบ่ ฮะอะไรก็แม่
บ่ได้เราบ่ได้ซื้อบ่ได้อยู่ข้างมาเดียว
โอ้โหตมาบ่ได้ซื้อ
ไปนั่นนั่นพาตุเทศไปหาหมอ
โอ้ ย ตามความถือเลขแล้วบาดนี้ว่า
ถือทั้งล่างทั้งบนแหม
เอ้าแม่นอยู่บ่
อ้าวเรียกวิ่ง8กับ7
เออวิ่ง 7 กับ 8
เรียกเขาให้มาเก้าตัวเดียวผมเอาศูนย์ใส่บอกกับเจ้านี่ตัว
วิ่งวิ่ง7กับ 8 8
เออ
ก่อนหมื้อนึงข่อยไปหาหมอแตะมือพุ่นละแตะมืออยู่กับเจ้าพุ่นละ
เออบาดนี้ก็เด็ดเก้าย่ายเนี่ยเอาศูนย์ใส่บาดนี้
หมอก็มาเดียวนี่ค่อย
โอ้แม่เอาศูนย์ใส่เนาะมื้อนั้น
เขาเอาศูนย์ใส่เขาให้เก้าตัวเดียว
สร้างความได้ทั้งบนทั้งล่างอ่ะ
แต่ว่าข่อยย่างน้ำกรดลงมานี่เราสิกินขนม
ทางคนถือทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ฮะ
น้ำเจ้าก็สิกินขนมน้ำเจ้าอยู่นี่
บ่เหลว
โอ้
จังหวะนางลงเดียวนี่บ่พอหน้าที่นี่เดียวนี่
เขาบอกว่าเจ้าก็สิได้หลายนี่บอกกับเจ้าเขียนกับเจ้า
ได้หยังบ่ได้ซื้อ
โอ้ย
บาทเดียวก็บ่ได้ซื้อ
ว่าเพชรเพิ่นสิได้หลายทั้งว่าอยู่
อันนี้พ่อฉันเจ้าซื้อหลายมันเหลือ 8778 แล้วกับ 71มา
เลขเขาทั้งล่างทั้งบนเนาะ
โอ้ยบ่ได้ซื้อละ8778
เลขวิ่งเด้เขาคงเขียนให้เด้อ
โอ้เลขวิ่งโอ้บ่เคยวิ่งตัวแม่บ่มีทุน
บ่คงเพิ่นเขียนให้รถ8กับ7
เออบ่ของเพิ่นมัน7กับ8
ละ
เออ
7กับ8ละ
8778
7กับ8 8778 เลขบัดมานำกันบัดนี้
เออ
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 เลขแม่
เลขวิ่งดะแม่นเหมือนกันว่า
เออแม่นคันสายวิ่งสายแล่นเพิ่นก็ได้บนได้ล่างอยู่เนาะแม่เนาะ
เว้ย
ผู้เพิ่นวิ่ง
แต่ว่าบอกว่าแม่อึงยางน้ำกรดลงมาเดี๋ยวจะได้เกิดได้กินขนมมาเสีย
โอ้ยกินขนมยังได
มันได้คักได้ทั้งล่างทั้งบนเนาะ
สิยังมากินขนมมันอาจารย์เด้อเนี่ย
โอ้ยยางไม่กินขนมเลย
ขนมก็พอเพชรกันนะสั่น
บ่ควรบ่ซื้อแล้ว7887เนาะ พอสร้างเพิ่นก็บ่ได้จับคู่ให้
สถิติบ่ได้มา
นั่งนี่โซลัดนั่งนี่
บ่ บ่ได้มาดอกมาแต่โรงพยาบาลนี่นี่ลวงมาเลย
ไป
นี่ก็ว่าจะล่องบาทเดียวนี่มากก็ได้
เลขหมู่ก็ให้เก้าเม็ดเดียว
เออให้เก้าเม็ดเดียว
ผมก็เอาศูนย์ใช้
ผมเอาศูนย์ใส่ว่า
เออแม่นอยู่ พอสร้างเอาศูนย์ใส่แม่นอีหลี
โอ้ยบ่แม่น
บ่ได้หลักฐานของเก่ามาเพราะว่า
เออ
บ่ได้แวะเข้าบ้านนะ
เออ
แล้วบอกเอาเจ้าขึ้นไปโรงพยาบาลแตะมือพุ่น
เอออันนี้มันลวงมาแต่โรงพยาบาล
เป็นไอ้ตู้เทียนมาเนี่ยถาม
ฮะ
เออพอสร้างเดี๋ยวจะเฝ้าเขียน
ใช่แล้วเราเพิ่นหอบ
ฮะ
บัดนี้
เพิ่นหอบเขาไปพบจาก
เลขหมู่เพิ่นบัดนี้โค้งสุดท้ายบ่เพิ่นจังให้
ครับผมต้องโทรไปติดต่อกัน
เออโค้งสุดท้ายเห็นว่าเลขเพิ่นมันเข้า09บ่แม่นบ่ เออเลข
บ่แล้วเก้าเม็ดเดียว
เออเก้าเม็ดเดียวพอสร้างเอาศูนย์ใส่เด้
ผมเอาศูนย์ใช้
โอ้โค้งสุดท้ายก็จะได้
อ่า
ทุกงวดแล้วเนาะเพิ่นให้โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
เอามาเบิ่งของพ่อสร้างนี่ตอนนี่
พอดีแล้วมาเอาอัน เลขสามตัว
แต่ว่ามื้อนี้เอาไปสองตัวก่อน
ครับผม
เรียกออกภายในพ่อ หน่อยภายในพ่อ10 นาทีอยู่เฝ้ามาลวงมาเลย
บ่แล้วของก็ออกว่าหัน
ลวงมาเลยหัวตะออกวังใดนี่
จักผมไปเบิ่งช่องไหนผู้ที่ออก66ว่าซั่น
โอ้ย
ก็เจ้าให้ผมอยู่นะ
เลขมันออก87ล้านเลขพอสร้างมันมานำกันเลขวิ่งนั่นนะ
309แล้วก็ป๊าดเนี่ยก็คมเขาเต็มๆ
โอ้ แม่เราว่าเขาเต็มเต็ม
ทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างทั้งบนลงมา
ทั้งล่างทั้งบนแล้วกับเลขหมู่เพิ่นบ่ได้ซื้อแล้ว
โอ้ยนี่มันบ่รู้ผู้ใดมันคือลงรถมันคือบ่
อ่ะ หลานยายแนว
นี่ไหม
ละลูกอยากก่อนนั่นเด้
เดือน 6 มันบ่ครับ
คือมาลงพี่นั่ง
เออ 6 เดือน 6 เดือน 6
คือมาลงรถพี่
เดือน 6 วันที่ 1 วันที่ 1 อีหยัง เดือนหน้า เดือนหน้าหยังล่ะฮะ
ยางมา
นี่
มีแต่อันนั้น
เออ แต่ว่าอันนี้ก็ลง
อันนี้ลง
เลขวิ่งได้มานำกัน เอา เน้นเก้าหมดเลย สามยังบ่รู้หลักร้อยคือเก่าอยู่ เนาะ
ถืกหลายแม่นไข่ใหญ่ผม
มันออก 360 เนาะ 363
ไข่ใหญ่ผมถืกหลาย
โอ้ย บ่ถืกแล้ว จั่งใด๋ไปถืก เพิ่นไปซื้อ 7887 เลขวิ่ง แล้วก็บ่ได้วิ่งพร้อม บ่มีทุนไปค่อยไปวิ่งปานนั้น
แปดก็มาให้เห็นอยู่ แต่ว่าบ่มีสาม
สามยังไปอยู่ข้างบน เนาะ
โอ้ย มัก 83 กับ 17
เนาะ
บัดแล่นนำกัน ผู้ใดจับเลขวิ่งใส่ก็สิได้อยู่ดอกติ
เนาะ
งวดนี้มาสองตัว วิ่ง
เลขวิ่งมาทั้ง 7 มาทั้ง 8
ครับผม
จั่งใดจั่งกอดข้อกันมาเลยเนี่ย
ครับผม งวดนี้มีวิ่ง 8 กับ 9 ผมมักไปที่ 9 ถ้าเก้าบ่มีก็ให้กลับหัวเป็น 6 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน
กลับหัวเอา
กลับหัวเอาครับผม จับคู่ก็มี 82 83 84 92 93 94 สามตัวรอโค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้ายเนาะ
ครับผม
เอาสองตัวไปก่อน
แต่ว่าหาลอตเตอรี่คือหา 93 กับ 94 เนี่ยครับผม
ถ้ามันบอกยายพูด ยายพูดถึงตัว
ถ้าหาลอตเตอรี่
ก็สิว่าถึง 8778
เพราะว่า
ยายสิว่า
ซื้อลอตเตอรี่ซื้อแต่ 92 29
ผมมัก 93 นี่ล่ะ
93
ครับ
93 94 ตัวเน้นตัวเด่นเนาะ
ถ้าหลักแปดกับ 83 นี่ล่ะ 84 นี่ก็เดินยากอยู่ตะกี้ 84
เออ 48 448 นี่ย่างยาก
ครับผม
ค่าปลาบักเล็บแมวคือว่านี่
รถอะไรมา
โดนเราบ่เห็นออก
ครับผม
รถอันนั่นมาส่งนี่แม่นว่าอัน
ว่าผมมักขีด
บ่แม่นอันนี้แม่ส่งคันแรกเนี่ยเจ้านี่นะ
ขีดให้ เน้นให้
เออ เออ
ครับ อันนี้เลย
มาส่งจะไปละ
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
ครับผม
งวดวันที่ 1 เดือน 6
ครับผม
ไปตั้งแต่คืนวันที่ 14 พุ้นนะ ไป 6 ทุ่ม
หาลอตเตอรี่ไปเลยครับผม
ลูกของเมีย
เพราะว่าปล่อยต่องวดเนาะ พ่อช่างเนาะ
ทุ่มกว่าๆ สิ 8
ให้ต่องวดเราเรียกออกภายในพ่อ 30 นาทีอยู่
เออ
พี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่คือพ่อช่างเพิ่นบอกเพิ่นว่าหั่นน่ะ
เออ
เนาะ พ่อช่างเนาะ
ไปวันนี้เขาสั่ง
มันต้องมาต้องเดิน
หมู่ผมมันก็ให้ 94 บ่ มันก็ออกอีหยัง
เลยเอาเรียวไป
449 นี่เลย เออ 994
เลข
เลขหน้านะ
เลขหน้า
ไม่ออกเลขนาน
ไปออกเลขหน้า
94
อ่ะพี่น้องเขาแคปหน้าจอเอาบาดนี้
ครับผม
พอสร้างเพิ่นก็ให้ต่องวดเนาะพอสร้างบ่มีกักมีแกด
บอครับผม
บ่มีกักเนาะ
บอ
บ่มีกักบ่มีหวง
บอหวงแต่บ่มักจับคู่ก็คือเก่าหั่นล่ะ
หามาใส่เก้ากับแปด แปดกับเก้า
ใส่เก้ากับแปด
แปดกับเก้าเนาะพอสร้าง
ครับผม เพราะว่าย้ำทุกอันนี้
ห่วยเนี่ย
ทุกเวลา
แปดนี่จักงวด สองงวดหรือบ่ แปดสองงวด แปดสองงวด เก้าโง่ขึ้นมา แม่นบ่ เก้าโง่ขึ้นมาเนาะ
ครับผม
บัดนี้เก้าก็สิเดินที่บัดนี้ เก้าก็สิมาที่บัดนี้
มันเป็นแปดบ่ที่เดิน
โอ้ย เก้า เก้าแล้วสิเดินต่อกันมา
แต่เก่ามันยืนสามหมดเลย
สามงวด สี่งวด
ครับผม
ถ้าตัวใดตัวหนึ่งยืนแล้วก็คือยืน
ครับผม
บาดนี้เก้าสิมาแทนที่บาดนี้ แต่เบิ่งเด้อ
<laughs>
อีหลีนั่นดอก เก้าสิมาแทน เนาะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจออีกรอบเด้อ
ครับผม ถ้าหาลอตเตอรี่ก็หาสองคู่นี่แหละครับ
เอาสองคู่บ่
ครับ
เอา 93 เอาคันว่าแปดขี้เดือนคือบ่หาอัน 83 84 ซั่น
ก็ 83 นี่เด้ บอกเลยเด้ว่า 83 ถ้ามักหลักแปด 82 นี่ก็เดินยาก 84 ก็เดินยาก แต่ที่ตัดถิ่มละ
มันเดินยากเป็นหยัง มันเลขคู่บ่
คู่
เลขคู่ ส่วนมากมันสิมาคู่คีกเนาะ
คู่คีก
เห็นว่ามันออกไปเมื่อหนึ่งหั่นก็ 0 กับ 9 ก็คู่คีกเด้
ครับ
ล่างกับ 8 กับ 7 ก็คู่คีกเด้
ครับผม
นั่นน่ะ เลขส่วนมากมันสิมาคู่คีก คู่คีก
ครับผม
แม่นเด้อ อันนี้คีกคีก อันนี้คู่คีกนี่
กันไว้แล้ว
เลขบ่หลายคู่ หกคู่หกหางเนาะพ่อหลาง
ครับผม
พ่อสร้าง
แต่เลขวิ่งนี่ผมบ่จับใส่กันจักงวดดอก
แม่น แม่นอยู่ บ่เคยจับเลขวิ่งเนาะ
ครับผม
ถ้าพี่น้องเฮามักก็จัดได้
ครับผม
8 9 บางหนึ่งกันเล่น แม่นบ่
<laughs>
เอา พ่อสร้างขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผม
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม